สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกห้า ผมทนายนิทัศน์ อยากจะมาคุยถึงประเด็นเรื่องขนเพชรของป้าแตน ต่อเนื่องกันไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากที่ผมได้พูดถึงขนเพชร ในที่เกิดเหตุ ที่ว่ามีข่าว ปรากฏว่าวันนี้ มีผู้หวังดี แต่อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามเราไม่ว่ากันนะครับ เพราะเรื่องของความเห็น ส่งข้อความมาถึงผมว่า ขนเพชรดังกล่าวเนี่ยได้มีการตรวจพบ ตรวจพบนะครับในวันที่กองพิสูจน์หลักฐาน ได้ไปทำการชันสูตรพลิกศพ นั่นก็คือ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม แล้วขนเพชรอันเนี้ยต่อมาได้นำญาติญาติ ของทั้งหมดนะครับไม่ว่าเป็นเด็กๆเป็นเด็กๆไม่ว่าของลูกหลานใครที่ เป็นทายาทเกี่ยวกับคดีนี้ ไปทำการตรวจ โดยเอาเด็กๆนะครับเอาผมของเด็กๆผลปรากฏออกมาว่า เป็นขนเพชรของผู้ถูกฟ้องจำเลยที่สอง ก็คือป้าแตน ซึ่งข้อความที่ส่งมาเนี้ยในในคอมเมนต์ ก็ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่า ผมจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนคนที่ อ่านเจอจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วคนที่ ติดตามคดีเนี้ย โดยเฉพาะฝั่ง เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนเนี่ย ทนายเชื่อได้เลยเลยว่า ร้อยละเก้าสิบเก้าเนี่ยไม่มีใครเชื่อเลยครับเกี่ยวกับขนเพชรอันนี้ว่าได้มีการตรวจเจอในวันที่พบศพ แล้วก็ได้นำไป ทำการตรวจพิสูจน์เพราะมันแปลกมันแปลกยังไงครับ การเจอขนเพชร ปกติแล้วเนี่ย เขายังไม่รู้หรอกแล้วครับว่าขนอันเนี้ยจะเป็นขนของผู้หญิงและผู้ชาย ยกเว้นเสียแต่ว่าจะนำผู้ต้องสงสัยทั้งหมด นะครับ ไปตรวจโดยการถอดเอาขนเพชรอันเนี้ยแล้วไปเทียบเคียงแล้วไปตรวจหา ดี เอ็น เอ กันถึงจะรู้ว่าใช่ของของ ของคนที่ต้องสงสัยหรือเปล่า คือเป็นการตรวจเหวี่ยงแห จะไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่ง แล้วก็จะไม่เจาะจงว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ตรวจได้หมดทั้งหมู่บ้านเลยจริงๆตรวจได้ทุกคนเลยนะไม่ว่าเป็นชายหรือหญิงทั้งหมู่บ้าน ถ้ามันมีขนเพชรตกอยู่จริงๆนะตำรวจจะต้องมาเอาขนเพชรของคนในหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ยไปตรวจว่าตรงกับที่ ตรวจเจอในในที่พบศพหรือเปล่า แต่การที่ อ้างว่าได้นำลูกๆของผู้ถูกฟ้องจำเลยที่หนึ่งที่สองเนี่ยคือลุงพลป้าแตน ไปทำการตรวจโดยเอาเส้นผมไปแล้วปรากฏว่าตรวจเจอว่าเป็นขนเพชรของ ป้าแตน มันทำไมต้องไปอ้อมมันทำไมต้องไปอ้อมขนาดนั้นนะ ถ้าจะตรวจว่าขนเพชรอันนั้นเนี่ยเป็นของป้าแตน ก็เชิญป้าแตนไป แล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานถอนไปแล้วก็ไปตรวจ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใช่ของหรือไม่ใช่ แต่ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือไอ้เรื่องขนเพชรที่ตกในที่เกิดเหตุเนี่ย ไม่เคยได้ข่าวนะครับไม่เคยได้ข่าว ผมทนายก็ไม่รู้ว่าคนนี้เขาไปเอาข่าวมาจากไหน แต่ได้ข่าวเพียงแต่ว่ามันมีเส้นผมเส้นหนึ่งที่ถูกตัด ถูกตัดทิ้งนะครับผมที่ถูกตัดมาจากของชมพู่แล้วมัน เอาของมีคมตัดแล้วก็มันตกอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุเส้นหนึ่ง ที่น้องชมพู่เนี่ยโดนตัดไปก็ประมาณสัก สามสิบสี่หรือสามสิบหกเส้นอันนั้นเนี่ยเป็นข่าว แต่เรื่องขนขนเพชรเนี่ย เรามาเท่าที่ผมจำได้เนี่ยมันมันมันไปปลายแล้วไปปลาย เหตุเกิดพฤษภาหกสาม นะครับเรื่องขนเพชรเนี่ยมันมันน่าจะมาที่หลัง หลังๆเลยนะนะน่าจะเป็น ช่วงที่คุณอัจฉริยะเข้ามาพูดเนี่ยนะ ซึ่งคุณอัจฉริยะเข้ามาน่าจะเป็นไปปลายหรือต้นปีหกสี่ ส่วนป้าแตนเองเนี่ย โดนข้อหา โดนข้อหาเนี่ยประมาณเดือนกันยาของหกสี่ ก็คือประมาณพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคม สิบหกเดือนนะครับป้าแตนถึงโดนข้อหาแต่คดีที่ป้าแตนโดนข้อหานั้นก็คือ อ ไปร่วม ร่วมกับลุงพลเนี่ยไปปกปิด ทำลายพยานหลักฐาน ก่อนที่ เจ้าหน้าที่ กองพิสูจน์หลักฐานจะมาตรวจศพ ไม่ได้ไม่ได้โดนข้อหาร่วมกันฆ่านะครับร่วมกันทำลายหลักฐาน ซึ่งซึ่งในประเด็นเนี่ย มันก็ยังเป็นที่สงสัยอยู่ ผ่านมาสิบ ปีกับ สี่เดือนห้าเดือนเนี่ย ป้าแตนก็ไปร่วมร่วมในวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามพฤษภาหกสามได้ยังไง เพราะแกโดนตั้งข้อหาวันประมาณเดือนกันยาหกสี่มันผ่านมาต้องปีครึ่งแล้ว เอาหลักฐานตรงไหนมาร่วมทนายก็ยังงงๆอยู่ จะว่ามีพยานบุคคลเหรอก็ก็ไม่ใช่ แล้วมันมาจากไหนแต่ได้ข่าวว่ามาจากขนเพชรขนเพชรแล้วขนเพชรมันโผล่มาตอนไหน เพราะเพราะปีหกสามเลยเนี่ยเราไม่ได้ยินเกี่ยวกับขนเพชรเลยขนเพชรรู้สึกว่าท่านอัจฉริยะจะเป็นคนเอามาพูดมั้งแล้วไอ้สิงโคตรงสิงโคตอนอะไรอย่างนั้นน่ะ นะครับอันนี้ก็คือประเด็น ความเห็น ความเห็นนะครับความเห็นหมายถึงว่าถ้าทนายเป็นทนายของ ป้าแตนในคดี ทนายก็จะต้องมีความเห็นให้ศาลฟังลักษณะนี้ว่า มันแปลกมันไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่เป็นพยานที่ ขนเพชรที่เจอในที่เกิดเหตุแน่นอน แล้วขนเพชรอันเนี้ยถ้าไม่ได้มาตรวจ กับตัวของ ป้าแตนโดยตรงเลย เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นของป้าแตน ดังนั้น คนที่ส่งข้อมูลมาผมทนายก็ขอบคุณมากนะครับเพราะว่าอย่างน้อยสุด ถ้าเขาให้ข้อมูลผิดแล้วทนายให้ข้อมูลถูก ต่อไปเขาจะได้ไม่ต้องเอาประเด็นในเรื่องของ ขนเพชรอันเนี้ย มาเขียนอีกเพราะการที่เขียนแล้วมันเป็นข้อมูลที่ไม่ตรง มันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองเพราะเขาหลงผิดแล้วมันยังเป็นการทำลาย ป้าแตนโดยตรง ดังนั้น ทนายก็จะดูนะครับ จะดูไปเรื่อยๆว่าอันไหนที่มันผิดธรรมชาติ อันไหนแล้วที่มันมันเป็นการเหมือนกับ เขาอาจจะไม่ตั้งใจโจมตีก็ได้อาจจะให้ข้อมูลผิดพลาดก็ได้ แต่ถ้าว่ามันไม่ถูกต้อง ทนายก็จะไม่โกรธเขานะครับเพราะถือว่านั่นคือสิ่งที่เขารับรู้มา เขาอาจจะหวังดีก็ได้ถึงส่งข้อมูลมาให้ทนายว่าเฮ้ยมันเป็นข้อมูลอย่างนี้นะเพื่อที่จะให้ทนายมาเสนอข่าว แล้วทนายของลุงพลป้าแตนก็จะได้เอาไปแก้ต่างในศาลเพราะถ้าทนายเนี่ยไม่มีข้อมูลเนี่ยอยู่ดีๆขึ้นศาลเลยแล้วก็มีคำถามอันนี้ออกมาเนี่ย บางทีทนายก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับอุ๊ยมันเกิดอะไรวะประเด็นนี้ทนายไม่รู้แล้วมันยังไงยังไงหันไปถามใครก็ไม่รู้จะถามใคร สิ่งที่ทนาย รู้มากที่สุดในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสำนวนเนี่ย จะเป็นประโยชน์ต่อ ผู้ถูกฟ้องมากที่สุดเพราะถ้ามันเกิดมีคำถามนี้เกิดขึ้นมาแล้วมันเกิดไอ้ขนเพชรอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็มันไปอ้อมไปถึงลูก ตัวเขาเองเขาก็บกพูดได้เลยว่าโอ๊ยท่านครับ ฉันไม่เคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยมาขอขนเพชรไปเลยแหละทำไมไม่มาขอฉันโดยตรงล่ะทำไมต้องไปอ้อมต้องกี่อ้อมอ้อมไปทำไม ไปอ้อมผ่านลูกอ้อมผ่านคนนู้นคนนี้มันไม่ประโยชน์อยากจะได้ อยากจะรู้รู้รู้จักขนของฉันก็มาขอของฉันไปเลยสิฉันก็ให้ ถ้าอย่างนี้นะครับผมเป็นศาลเนี่ยผมก็ต้องมองว่าเจ้าหน้าที่คุณทำอะไรกันนะ ตอนนั้นคุณก็ใช้สิทธิ์ ได้เนี่ยไปเรียกเขามาแล้วก็ขอขนเพชรเข้าไปตรวจ มันก็เป็นทุกคดีนะครับคดีเกี่ยวกับเพศ หรือขนเพชรหรือขนอะไรที่ตกหล่นเนี่ยขอกันได้ครับผมผมอะไรนี้ก็ขอตัดขอไปพิสูจน์อะไรได้แต่มันมีไหมล่ะครับข้อข้อที่จริงในคดีนี้ ก็ทนายก็ฝากไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ทนาย พอดีแต่งตัวหล่อนิดนึงนะครับจะไปต้อนรับสสคนดังนะครับสสเต้กับทีมงาน จะมาที่กำลังมาแล้วครับมาที่จังหวัดภูเก็ตพอดีเมื่อกลางวันไปทานข้าวเขาไม่ทันพอดีมีธุระเดี๋ยวมื้อเย็นจะไปต้อนรับ นะครับแล้วก็คงจะคุยเรื่องหลายๆเรื่อง นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนนี้ทนายจะได้ใกล้หมื่นแล้วนะใกล้หมื่นเขาเรียกใกล้หมื่นซับแล้วนะครับ จะเปิดสร้างรายได้ถ้าเปิดสร้างรายได้ได้ ก็อาจจะเปิดนะครับเพื่อเป็น ค่าขนมเล็กๆน้อยๆในยามว่างนะครับขอบคุณมากครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลครับสวัสดีทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขครับสวัสดีครับ